แม่อยู่ดีๆไม่เป็นหาเรื่องให้เจ็บตัวอีกแล้ววันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาจำลองการเออกระดูกหักกันว้าวน่าสนใจมากเลยอะมาคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองกันนะครับผมว่าถ้าร่างกายเรานั้นกระดูกหักมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอ้โหและดูภาพแต่ละอันวิธีการทรมานร่างกายคนเราที่มันน่ากลัวอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองเล่นดูเลยละกันเนาะเจ้าแบบบ้านนี่บอกเลยว่าเออมีแต่คนโรคจิตเท่านั้นที่เล่นแบบนี้เดี๋ยวนะทำไมเพลงโหลดมันคุ้นๆเพลงเพลงมันเหมือน Grow a Garden เลยไม่ใช่หรอฮอเอาแล้วเดี๋ยวทำไมตัวผมมันเป็นงี้วะเดี๋ยวว้าวคือผมไม่รู้นะว่าทำไมร่างกายผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าเอาไปว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปลองกระดูกหักกันเลยดีกว่าเย้ไหนเริ่มจากยังไงอะอ้อยเดี๋ยวอันนี้คือกระดูกหักแล้วเหรออ้อยแล้วเราก็กลิ้งแล้วก็สไลด์ลงไปแล้วโอ้โห โอ้ยโดนคนไปเน้นๆเออเรียบร้อยขาแขนหัวเออเออตัวด้วยเออสไลด์เข้าไปเออขาฉันเออเรียบร้อยว้าวโอ้โหโอ้โหเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนี่มันมันจริงๆแป๊บนึงนะขออนุญาตปรับเสียงดังๆเลยอ่ะทุกคนจะได้ยินเสียงก๊อบแก๊บสุดแสนอันทรมานเอาขวดโดนทั้งหัวโดนทั้งขาโดนทั้งกระดูกโดนทั้งเออข้อศอกเออเออเออขาหักแล้วบางจังหวะนี้ไม่ตายก็ไม่รู้แล้วจะพูดยังไงเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหร่างกายเรามันจะหักอะไรขนาดนี้อ่ะเฮือสรุปแล้วเรากระดูกหักไปกี่ส่วนกันนะเรียบร้อยเราทรมานร่างกายตัวเองแล้วเราได้เป็นเงินว้าวโคตรเจ๋งอ่ะเกมนี้บอกเลยว่ามีแต่คนซาดิสเท่านั้นที่เล่นอ่ะเดี๋ยวนะแล้วผมมาเล่นทำไมอ่ะผมไม่ได้ซาดิสนะครับทุกคนเชื่อผมได้อะไรอะซื้ออะไรได้บ้างอ๋ออัปเกรดแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราได้เออทรมานมากกว่าเดิมใช่ไหมได้เลยงั้นผมอัปเกรดร่างกายตัวเองเลยนี่ไงแล้วเราก็ลงไปกันเลยดีกว่าโอ้โหเพื่อนนายยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมวะน่าโอ้โหไส้กรอกเดินได้หรือไงหรือตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้โหตอนนี้ขออนุญาตสไลด์ไปเลยละกันแย่ชนนะว้าวโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหชนชนอย่างทรมานเออเอออุ้ยหัวผมขาเออเอาเข้าไปเออสภาพไม่น่าไหวแล้วแหละทรงนี้จะตายแล้วอุ้ยโอ้โหถ้าเป็นชีวิตจริงอย่าอยู่เลยเพื่อนถ้าเป็นชีวิตจริงโดนขนาดนี้ผมว่าผมตายได้แน่อะคือแอะอ่ะและและและไงต่อ New High Score โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยได้สกอร์ใหม่แล้วน่าภูมิใจไหมเนี่ยทรมานร่างกายตัวเองให้หดหู่กว่าเดิมเนี่ยอะไรวะเนี่ย reforge ragdoll มีมีปรับอย่างอื่นด้วยเหรอโอ้โหน่าสนใจแล้วก็มีแบบเติม Robux ด้วยเฮ้ยมีแบบเติม Robux ด้วยเหรอแต่ผมไม่มี Robux กันสี่เสียใจอ่ะเออเฮ้ยมี Robux แต่ถ้าตามหาร้าน Robux ราคาถูกผมขอแนะนำร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมก็ที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับฟูส่วนใครบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะครับผมหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งแล้วก็หล่อเท่นั่นเองนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะจ๊ะอย่าลืมไปกดกันดูล่ะแล้วตอนนี้ผมขออนุญาตไปทรมานร่างกายตัวเองต่อดีกว่าว่าสไลด์เลยอะยาโอ้ยขาหักโอ้ยแขนหักเออเว้ยเว้ยทำไมรอบนี้มันปลิวแรงกว่าเดิมวะเนี่ยโอ้โหโดนหัวเอ้า อ้าว เอาจบเลย <laughs> จบเลยแค่นี้เลยเหรอ เอาตัวมันไม่สไลด์มันก็จบเลยอะ จี จี เลย เฮ้ยทุกคนมันมีไอ้นี่ด้วยอะ mutant ragdoll อันนี้ผมว่ามันดูน่าสนใจมากเลยนะเราจะกลายเป็นเออมนุษย์กลายพันธุ์หรือเปล่าน่าจะมีแบบเออสองหัวเนาะเท่าที่ผมดูแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่สามารถปลดล็อกได้เพราะต้องการเงิน แปดร้อยอะแต่ไม่ต้องห่วงผมใกล้ได้แล้วเพียงแค่ไปทรมานตัวเองอีกสักนิดสักหน่อยแค่นี้ผมก็จะเออได้เงินครบแปดร้อยแล้วขออนุญาตไปทรมานตัวเองก่อนนะเอาเฮ้อไปแล้วบ๊ายบายว้าโอ้ยอ้วเอาเฮ้อขาผมหัวผมเอาเฮ้อชนเน้นๆเลยอ่ะในชีวิตจริงคงตายไปนานแล้วถ้าชนสักขนาดนี้โอ้ยโอ้ยเด้งไปเด้งมาเป็นหมูเด้งเลยตอนนี้แล้วก็ชนอ้าโอเคตอนนี้ผมได้เงินรัวๆเลยครับคุณผู้ชมทางบ้านเงินมาสี่ห้าร้อยแล้วบอกเลยว่าได้เงินอันมหาศาลอะบอกเลยว่ารับแบบอิ่มๆอ่ะโอ้โหจุใจเลยนะครับผมติดอย่างเดียวคือทำไมเราต้องมาทำร้ายตัวเองวะเนี่ยอ่ะเฮ้อโอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกินอ่ะแล้วก็ชนอันสุดท้ายโอ้โหแล้วก็สไลด์อย่างหล่อเท่เออเฮ้อจบอย่างสวยงามอ่ะโอ้โหชนรอบเดียวได้เงินแปดร้อยเลย new high score กันเลยทีเดียวโหโคตรจ้าบอ่ะอุ้ยผมกลายเป็นร่างทองแล้วคนดูโอเคซื้อมาใหม่แล้วโอ้ย mutant ร่างทองอ่ะว้าวโคตรเท่ <laughs> และอะไรต่อไปอ่ะโอ้โหถ้าเราเป็นเออ noodle ragdoll เราก็จะต้องใช้เงิน สี่พัน กันเหรอได้เลยเดี๋ยวผมเก็บเงินยาวๆอ่ะสรุปมันไม่มีอุปกรณ์อะไรให้ผมทรมานเพิ่มเติมใช่ไหมนอกจากเออสไลด์ตัวแล้วก็เออตุยไปมาโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าเอ้ยนั่นมัน noob นี่หว่า noob นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะเพื่อนนายหนีไปนายไม่ควรอยู่ที่นี่เพื่อนที่นี่มันอันตรายกว่า Forsaken อีกบอกเลยว่าอยู่ที่นี่เราโคตรทรมานนะเพื่อนมันทรมานกว่าอยู่ใน Forsaken อีกถ้านายอยู่ที่นี่แล้วก็บอกเลยว่านายไม่รอดแน่ดูสิแค่ตกลงมาก็จะตายแล้วอะโอ้โหกระดูกผมเอาเหือหักทั้งร่างกายแล้วสภาพอย่างเงี้ยอยู่ต่อเลยจะตายแล้วแอะอ่อยทำไมมันได้เงินน้อยกว่าเดิมวะเนี่ยงงไม่เข้าใจมันต้องได้อุ้ยเฮ้ยคูณสามด้วยเฮ้ยคูณสามจากอะไรอ่ะโอ้โหได้เงินอย่างเยอะเลยทุกคนโอ้การทรมานร่างกายที่มันก็สนุกอย่างนี้นี่เองอะว้าวเว้นวรรคต้องทำแค่ในเกมพอนะคนดูอย่าทำในชีวิตจริงนะมันไม่ดีนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะฉะนั้นอย่าทำร้ายร่างกายตัวเองในชีวิตจริงนะจ๊ะอันนี้ก็แค่เกมเพื่อทำเออเราเล่นกันเพื่อความบันเทิงพอละกันเออเราแค่มาทำร้ายร่างกายตัวละครเพื่อความบันเทิงอะแต่ในชีวิตจริงไม่เอานะครับไม่ดีแต่ว่าผมตอนนี้เฮ้ย map ใหม่ map ใหม่เอาเฮ้ยแล้วทำไมผมโดน reset วะเนี่ยอู้ด่านเปลี่ยนคนดูด่านมันเปลี่ยนด้วยแต่ว่าผมไม่ชินตรงที่ทำไมเพลงมันต้องเป็นเพลงของ Grow a Garden วะเนี่ย <laughs> ดูผิดกับบรรยากาศอะคือบรรยากาศมันโคตรทรมานเลยเดี๋ยวแบบโอ้โหทำร้ายร่างกายตัวเองอย่างทรมานอย่างสาหัสอะเอาเฮือโอ้ยโอ้ยทรมานกว่าเล่น Forsaken อีกอะ Forsaken เราแค่โดน killer ไล่ฆ่าแต่เกมนี้เรานี่โอ้เจ็บไปทั้งตัวเจ็บไปทั้งร่างกายอะเจ็บไปถึงเออกระดูกข้างในอะแหมก็ต้องเจ็บถึงกระดูกอยู่แล้วสสภาพขนาดนี้โอ้ยโอ้ยแต่แบบนี้ผมว่าดีนะเนี่ยเอาคุณผู้ชมไปเองว่าแบบนี้น่าจะทรมานดีอะกลายเป็นเราติดขื่อก็เลยได้เงินน้อยไปเลยเซ็งเอาแล้วร่างทองผมไม่ได้แล้วเหรอร่างทองมันมันได้ยังไงอะเฮ้ยเรากลายเป็นร่างทองได้ไงวะเนี่ยโคตรจ้าบอะผมไม่รู้ว่าผมเป็นร่างทองได้ไงแต่ว่าผมขออนุญาตลองกลายพันธุ์เป็น mutant ดูแล้วกันเนาะอู้อีกนิดนึงผมก็จะได้แขน doodle แล้วว่าอีกแค่นิดเดียวเองอะโห เอาเป็นว่าผมอัปเกรดร่างกายตัวเองให้มันทรมานมากกว่านี้ก่อนดีกว่านี่ไงเราอัพเลยอัพรัวๆอัพรัวๆอัพรัวๆนี่ไงเป็นไงล่ะแค่นี้กระดูกของผมนะก็จะทรมานได้มากกว่าเดิมอะว้าวบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนี่มันเกมบ้าอะไรวะเนี่ยเกมทรมานร่างกายตัวเองอะโคตรน่ากลัวเออผมสไลด์แล้วโอ้โหเพื่อนนายตัวอะไรวะน่าชาเขียวแมนชาเขียวแมนนายมาทำอะไรที่นี่อยากคิดสั้นเลยเพื่อนนายอยู่ที่นี่ไปมันไม่ดีหรอกนะเอาเครื่องอยู่ที่นี่มันก็ทรมานร่างกายตัวเองซะเปล่าอะเอาห้อยบอกเตือนคนอื่นแต่ไม่ดูตัวเองเลยตัวเองก็ทรมานร่างกายตัวเองอยู่เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยหัวชนเออหัวโขนแล้วก็ติดอยู่ตรงนี้ด้วยติดคือยาวๆอะทำให้ผมนั้นไม่สามารถได้เงินต่ออะโอ้โหต้องลงไปใหม่อีกแล้วเหรออู้ทำเป็นเล่นเงินเริ่มได้ยากแล้วแน่ๆผมว่าเอ้ยสไลด์ไปเลยอะลุยเลยหูยเดี๋ยวเราลักพาตัวนูไปด้วยเอ้ยอุ้ยชนนูไปด้วยแล้วก็นูบเอานูว่ากลับไปที่เดิมว่าคือนูบแกไม่ใช่มนุษย์แล้วแกคือใครอะทำไมแกถึงเป็นอย่างนั้นอ้าวโอ้ยโอ้ยแอะ อ้อยอุ้ยเจ็บแล้วเนี่ยเอออ้อยโอ้สไลด์อืมอืมอืมอย่าอยู่เลยโอ้โหสภาพไม่ไหวแล้วตอนนี้จะตุยแล้วแต่ประเด็นคือทำไมรอบนี้มันไปไม่ไกลแล้วเนี่ยเสียดายอ่ะแป๊บนึงนะผมขอหาก่อนมันมีอะไรที่มันสามารถทำให้เราได้เงินไวกว่านี้อีกไหมอ่ะอันนี้คือ rebirth เหรอโอ้โห rebirth ต้องมีอะไรบ้างวะเนี่ย rebirth มีหลายอย่างเลยเอาไปนว่าเงินผมไม่พอมันต้องใช้เงินโคตรเยอะเลยคนดูและอันนี้คืออะไรอ่ะ unlock mutant ลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวผมไปลองดูแล้วกันนะครับผมมันใช้ราคาแค่ สองพัน เองเดี๋ยวผมฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งไปเราไปฟาร์มเงินกันต่อด้วยการเออหักขาหักแขนตัวเองโอ้ยเจ็บว่าผมชอบเพลงเกมนี้จังเลยอ่ะมันรู้สึกเหมือนเราเล่น Grow a Garden ตลอดเวลาเราไม่ปลูกผักปลูกสวนแล้วว่าเรามาทำให้ร่างกายตัวเองแล้วเจ็บสาหัสกันดีกว่าเย่โอ้ยสไลด์อืมอืมอืมเอาเข้าไปโอ้ยเออโอ้โหนี่รอบนี้แหละฉันจะไปสุดปลายทางให้ได้เลยนั่นแหละไปเลยร่างกายของฉันเออนั่นแหละหักให้หมดหักให้ครบทุกส่วนจะยอมแพ้นะร่างกายของฉันได้ต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้เส้นชัยอยู่แค่เอื้อมมือไปใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอีกแค่นิดเดียวเย่รอบนี้ถึงแล้วโอ้ น่าภูมิใจไปเนี่ยให้ตายเถอะเรียบร้อยแค่นี้ผมก็น่าจะเงินถึง สองพัน แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรดร่างกายตัวเองกันเลยดีกว่านะครับผมอุตส่าห์ลดราคามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคมาสุ่มกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับผมขอของดีขอของดีขอของดีเฮ้ยดีอยู่ได้ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมร่างกายของผมตอนนี้ก็กลายเป็นเอ่อพืช พืช ผมกลายเป็นต้นไม้คนดูผมกลายเป็น Peashooter oh my god เราจะมาทรมานร่างกาย Peashooter กันนะครับทุกคนเคยสงสัยไหมว่า Peashooter ในร่างกายของเขานั้นมีกระดูกกี่ส่วนนะครับผมบอกเลยว่าเขามีกระดูกเยอะมากๆนะครับผมบอกเลยว่ามีประมาณสามร้อยแปดหมื่นประการนะครับผมตอนนี้เราจะมาจำลองการหักร่างกาย Peashooter กันนะครับผมนี่ไง Peashooter สองหัวใช่ไหมนี่เราจะหักร่างกายเขาโอ้โหโอ้โหโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่คนดูตอนนี้เรากลายพันธุ์กลายเป็น Peashooter Man นะเออแล้วเราก็ติดคืออีกแล้วเสียดายอ่ะไหนดูซิมันคูณอะไรให้ไหมหรือว่าไม่คูณอะไรเลยอ่ะคูณไหมอ่ะเอ้าเฮ้ยไม่คูณอะไรเลยเหรอเอ้าแล้วเราจะสุ่มร่างกายตัวเองใหม่ไปเพื่อเฮ้ยเฮ้ยคนดูแป๊บนึงนะแป๊บแป๊บแป๊บผมเห็นตรงนี้มันน่าสนใจมากเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะเจ็ดทับสิบเดี๋ยวผมขออนุญาตลองทรมานร่างกายตัวเองต่ออีกสักนิดนึงละกันนะโอเคสไลด์ต่อเลยอ่ะเปิด เอ เอฟ เค ด้วย โอ้ยเหลือแค่รอบเดียวผมก็จะได้คำตอบแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่ถ้าเราทรมานร่างกายตัวเองครบสิบครั้งและตอนนี้ก็ขออนุญาตทรมานตัวเองก่อนอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมรอบนี้มันดูรุนแรงจังไปฟาดหัวโอ้โหเมื่อกี้หัวโขกไปเน้นๆเลยสภาพนั้นตายชัวร์จริงๆก็น่าจะตายตั้งแต่โดนโดนฟาดครั้งแรกแล้วแหละสภาพตอนเนี้ยโอ้โหอ่าเออร่างกายเราไม่ใช่มนุษย์แล้วแหละถ้ากระดูกมันจะหักได้ขนาดเนี้ยผมไม่ใช่มนุษย์ผมคือมนุษย์กลายพันธุ์นะบอกเลยว่ากระดูกของผมนั้นมีแบบเออสามหมื่นร้อยล้านเซลเซียสอะบอกเลยว่าโคตรเท่ว่าแต่เซลเซียสมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยและตอนนี้เอาเฮือขาผมโดนเน้นๆเลยโอ้โหแล้วฟาดหัวต่อแล้วตอนนี้เอาเฮือฟาดแขนแขนขาดแล้วอ่ะโอเคครบสิบครั้งแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรแล้วก็ได้สกอร์ใหม่อีกแล้ว new high score ย่าอ๋อโอเคได้คำตอบแล้วก็คือเราจะกลายเป็นร่างทองนี่เองอ่ะได้เวลาร่างทองแล้ว let's go เย้โอ้โหกระดูกหักแล้วได้เงินโคตรเยอะเลยคนดูโคตรเท่อะมาดูกันว่าเราผสมพืชกับได้เงินแล้วเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมโอ้เดี๋ยวนะไอ้พืชของผมมันแค่บวกมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งอ้าว อ้าวโอ้โหอุตส่าห์ได้ร่างทองได้แค่เนี้ยมาสุดแค่นี้เหรอ โอ้โหเราพยายามแทบตายเรามาทรมานร่างกายตัวเองแบบตั้งนานสุดท้ายรางวัลที่เราได้คือแค่นี้อ่ะว้าวจบแล้วชีวิตเราทรมานร่างกายตัวเองไปตั้งนานสุดท้ายได้เงินมาแค่นี้อ่ะ